สวัสดีค่ะ ครูนาสค่ะ พูดถึงเรื่องของการละลายของพันธะไอออนิกนะคะ เรื่องนี้เลย หลักการมีอยู่ สาม ข้อหลักๆด้วยกัน หนึ่ง ก็คือถ้าประจุมีสารประกอบนั้นมีบวกหนึ่งหรือลบหนึ่ง สารนั้นละลายได้นะคะ ยกเว้นถ้าบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งไปจับกับพวก เอ จี เอช จี และ พี บี นะ จากนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็น เอ็น โอ สาม ลบหรือ เอ็น เอช สี่ บวกนะคะ สองตัวนี้ถ้าไปจับกับตัวไหนก็ตามนะคะ แม้ว่าจะเป็นโลหะหนัก อันเนี้ยละลายได้เสมอเลยนะคะ ไปจับกับตัวไหนก็ละลาย แต่ระวังนิดนึงค่ะ ไอสารประกอบ เอ็ม จี เอส โอ สี่ บวกสองลบสองตัวนี้เนี่ย มันไม่มีบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งในสารประกอบ แต่มันก็อยู่ในลักษณะของการละลายนะคะ อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ จำนิดนึง เอ็ม จี เอส โอ สี่ อันนี้ละลายได้ อ่ะ มาดูเรื่องของประจุหน่อยนะคะ อย่างถามว่า เอ็น เอ ซี แอล ตัวนี้ละลายไหม วิธีการนะคะ แยกธาตุออกมาก่อน ถ้าตัวนี้ เอ็น เอ ประจุมันคือบวกหนึ่ง ซี แอล ตัวนี้ประจุคือลบหนึ่ง โอ้โห ละลายได้ดีเลยค่ะ เพราะว่ามีทั้งบวกหนึ่งและลบหนึ่งในสารประกอบนะคะ เอ่อ ตัวต่อไปค่ะ อย่างเช่น แอล ไอ สอง เอส โอ สี่ นะคะ สองตัวนี้มาจาก เอส โอ สี่ ตัวนี้ลบสองนะ อันนี้ แอล ไอ หมู่หนึ่ง คือบวกหนึ่ง เอส โอ สี่ คือลบสองนะ เพราะฉะนั้นบวกหนึ่งกับลบสองตัวนี้ก็ถือว่าละลายค่ะ ทำไมถึงละลาย ก็มีบวกหนึ่งไงคะ ในกฎข้อที่หนึ่ง มีบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งละลายได้นะคะ ตัวต่อไปค่ะ ซี ยู เอส โอ สี่ ซี ยู เอส โอ สี่ ตัวนี้ระวังดีๆนะคะ เราอาจจะไม่รู้ว่า ซี ยู ตัวนี้ประจุอะไรนะ เราไปให้ประจุของ เอส โอ สี่ ก่อน ประจุ เอส โอ สี่ ตัวนี้คือลบสอง ซี ยู ตัวนี้จะต้องเป็นบวกสองค่ะ ทำไมล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นบวกหนึ่ง สองตัวนี้เนี่ยมันจะโดนเตะลงไปนะคะ มันก็จะมีเลขสองแสดงให้เห็น แต่ถ้ามันไม่เห็นเลขสองแสดงว่าเลขสองตัวนี้มันตัดกันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะ อันนี้ก็คือไม่ละลาย อันนี้ละลาย อันนี้ละลายนะคะ โอเค หลักการง่ายๆอย่างนี้นะคะ ถ้ามีโจทย์หรือข้อสงสัยอะไรก็ทักกันมาได้นะคะ ที่นี่เลย